สวัสดีครับผมหมอเบนซ์นวดดึงดัดกระดูกอุบลนะเดี๋ยวเราจะมาดัดกระดูกนะครับ หลังจากที่เราทำการกรอกเลือดกรอกโลหิตใช้แก้วครอบนะครับไปบริเวณที่เขาปวดตึงก็คือมีการปวดคอบ่าไหล่ปวดหัวไหล่ปวดหลังปวดเอวนะครับเป็นเชฟทำอาหารที่ไหนนะประเทศ ไอร์แลนด์ใช่ไหมพี่
ครับไอร์แลนด์ครับผม
ไอร์แลนด์เนาะโอเคฮะดัดกระดูก หลังกรอกเลือดครอบแก้วอะไรไปก็ดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้นครับเบาขึ้นเยอะเลย
อืม เบาขึ้นเยอะอ่ามากระดูกเสริมก็จะเบาขึ้นอีกนะครับปรับสมดุลอ่ะผ่อนคลายปรับที่คอก่อนสบายสบาย อืม
อืม
ดึงหูอืมโอเค อ่าข้างหนึ่งผ่อนคลายยืด อืมเป็นไงพี่
โอ้
เสียงดังฟังชัด
จัดว่าลั่น
จัดว่าลั่นเลยตรงปกไหม
ต้องปกเลย
ตรงปกเลย เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี ต่างประเทศมาเยอะอยู่นะ
ครับ
เมื่อวานก็เชฟอาหารเหมือนกันที่อังกฤษ อ่าจับไว้ครับ โอเคนี้จะเป็นรอยนิดนึงนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะจางหายไปเองโอเคอ้าปากผ่อนคลาย โอเค อันนี้ช่วงทีช่วง thoracic T-spine เป็นไง
อ๋อ
มีแฮงบ่
มีแหงครับ
อ่าไม่เจ็บใช่ไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บ
มีแหงไร
มีแฮงหลาย ตึงๆ อืมอืมอืม นิ้วหักนิ้ว อืมโอเค ครับเท้า อ่าผ่อนคลาย อืมโอเค ลั่นดีนะลั่นดีอ่านอนตะแคงดัดเอวฝั่งนี้ มา เถิบมาตรงนี้ขอบเตียง โอเค จับไว้ เอวอ่าหันหน้าไป ผ่อนคลาย ยืด อืมลั่นดีเลยลั่นดีลั่นดีนะครับ ปวดเลยเอวเมื่อกี้อ่าอีกข้างหนึ่ง มีแฮงบอ
โอ้ยสุดยอดเลยหมอ
สุดยอดอ่ะอีกข้างหนึ่ง พอเราทำการกรอกเลือดนะครับใช้แก้วบำบัดมันคลายกล้ามเนื้อเวลาเรามาดัดดึงกระดูกมันก็จะดัดง่าย เพราะกล้ามเนื้อมันคลายไปเยอะ อ่ะผ่อนคลายยืด ขนาดว่าแน่นๆ แปดสิบกิโลนะครับก็ยัง ลั่นดีลั่นดี โอเคอ่ะนอนหงาย จัดท่าไม้ตายดึงคอ
โอ้
เสิร์ฟขึ้นมาอีก จัดท่าไม้ตายดึงคอด้วยผ้าขาวมา เหมือนจะน่ากลัวขาชิดกันขาชิดกันโอเค เหมือนจะน่ากลัวแต่ ก็ต้องลองดู ไม่น่ากลัวนะครับต้องดึง ดึงคอตรง ดึงร้อยแปดสิบองศาดึงตรง ยืด โอเคอ่ะผ่อนคลายเหมือนหลับนะครับ ยืดเหมือนหลับเหมือนนอนหลับเคลิ้มๆสบายๆแหละก่อนดึงก็เช็คคอเนี่ยคอไม่เกร็งฮะหันไปซ้ายขวาได้ครับตามมือเนี่ยคอไม่เกร็งดึงได้สบายๆอืม
อื ม
เป็นไงลั่นไหมสุดยอดไหม
โอ้ ถึงสะโพกเลย
ถึงสะโพกตั้งแต่คอจนถึงเอวเลยนะ
อ่า
อ่าเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับผม
อ่าไม่เจ็บด้วยนะครับ ที่สำคัญต้องไม่เจ็บนะครับต้องไม่เจ็บแล้ว ก็ต้องประเมินว่าใครทำได้ไม่ได้อันนี้ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวอะไรความดันก็ปกติอยู่ อ่า เดี๋ยวจะให้ลุกขึ้นเช็ค กดท้องปรับสมดุลนิดนึงก็พยายามดื่มน้ำไปเยอะเลยพี่น้ำเปล่าสามลิตรขึ้นไปอ่ะค่อยๆลุกขึ้น ย่อนขาลงหันหน้าไป โอเค ดูหลัง ซุมรอยหลังรอยข้างหลังก็จะเป็นรอยนิดนึงประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จางหายไปเองไม่ต้องกลัว อืมอืมข้างนึง ยืด อืมโอเคกึกนึง อ่ะมือประสานกันไปท้ายถอยครับ กลางออก โอเค ท่าหนึ่ง ผ่อนคลาย ไม่ต้องเก่งนอนนอนลงนอนลงยืด
อืม
อีกครั้งหนึ่งยืด ไม่ลั่นไม่เป็นไรยืดเอา หมดแล้วคลายออก โอเค อ่ะเดี๋ยวเหยียดขาเหยียดขาไปก้มแต่ปลายเท้าเดี๋ยวตอกเส้นขาอีกนิดนึง อ่าค่อยๆยืด ก้มลง เส้นขาอีกนิดนึง อืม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  ก็พยายามคุมน้ำหนักเด้อพี่เด้อลดน้ำหนักอีกสักนิดสักหน่อยเด้อ
ครับผม
เท่าไหร่นะแปดสิบเท่าไหร่นะแปดสิบเจ็ด
แปดแปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดเอออย่าให้เกินแปดสิบค่อยๆลดลงอีกนิดหน่อย คุมอย่าให้มันขึ้น อ่าอ่าหาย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 
อ่า
เป็นยังไง
โอ้สวงเงียบๆเลยครับ
สวงบอ
สุดยอดเลยตรงปก
อ่าเดินเดินลองลุกขึ้นเช็คดู
หลังใหม่ใกล้ฉัน
เป็นไง ดีไหม
ดีครับดีดีมากเลย
อ่าก้มแต่ปลายเท้าดูก้มง่ายขึ้นไหมครับ
โอ้
อืม
ได้เยอะเลย
ก่อนมาก้มได้แค่ไหน
เรามาผมได้แค่นี้
ไม่ถึงก่อนนี้ก็เกือบจะถึงแต่ว่ามันยังตึงขาอยู่
ตัวนี้เกือบแล้ว ครับขายังมีตึงอยู่
อ่า ต้องยืดแต่หลักๆที่มาคืออ่าคอบ่าไหล่หลัง
ใช่ครับ เพราะอะไรหลังเอว
อ่าแขนพวกนี้เอวเบาแล้ว ยังมีตรงไหนยังไม่ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ให้ลองประเมินดู
ดีขึ้นแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
อ่า ดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นเยอะเลย
เอาตรงไหนอีกไหมตรงไหนยังตึงยังปวดมีไหม
ก็มีตรงขาครับที่มันครับตรงไหล่ตรงหลังโอเคแล้ว
ขาแค่ตึงๆโอเคเดี๋ยวเหยียบให้ อ่าการหลักที่มาก็โอเคแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะนอนตะแคงเดี๋ยวผมเหยียบขาให้